สนับสนุนโดย ทรอส แป้งเย็นฟรีสคูล โอเรนทัลปรินเซส
ตกลงเจ๊จะบอกผมได้หรือยังครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณเลกันแน่
เจ๊ไม่รู้นี่เจ๊ว่าหมวดอย่ามาสนใจเลยนะเรื่องพวกนี้มันไร้สาระจะตายไป
ถ้างั้นผมขอถามเจ๊ใหม่นะครับ ทำไมเจ๊ถึงให้พวกคุณเลอยู่บ้านเช่าแบบฟรีๆ
มันก็ไม่มีอะไรนี่พวกเด็กๆเขามาช่วยเหลือเจ๊เจ๊ก็เลยให้อยู่ฟรีๆมันก็ช่วยๆกันแปลกที่ไหนกันเราไม่เห็นจะแปลกอะไรเลย
เหรอครับ ไม่ใช่ว่าบ้านหลังนั้นมีผีสิงอยู่หรอกเหรอครับ
เออ หมวด วันนี้ เจ๊มีธุระตอนบ่ายสี่โมงเดี๋ยวเจ๊ขอตัวก่อนนะ
ถ้าอย่างนั้นเจ๊ตอบคำถามผมมาก่อน แล้วผมจะเลิกยุ่งกับเจ๊ ตกลงบ้านหลังนั้นมีผีอยู่จริงหรือเปล่า แล้วเขาเป็นใคร ผู้ชายหรือผู้หญิง
เจ๊ เจ๊ไม่รู้เรื่องอ่ะ
เจ๊ไม่รู้ได้ไงอ่ะ ถ้าเจ๊เป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นน่ะแล้วทำไมถึงต้องให้พวกคุณเลเช่าบ้านอยู่แบบฟรีๆ ตกลงบ้านหลังนั้น มีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่
อืม
เจ๊
อืม ไอ้เฮ้ยหนูเล่นหนูจี
อ้าวเจ๊สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
หมวด
สวัสดีครับ นี่ไปไหนกันมาล่ะครับ
ไปทำธุระข้างนอกค่ะที่เพิ่งกลับมา
แล้วครับ ไปซื้อของเหรอครับ ไม่เห็นมีของติดไม้ติดมือกลับมาเลยครับ
อืมไปหาคนรู้จักมานะคะ
คนรู้จัก แหม พวกคุณนี่คนรู้จักเยอะจังเลยนะครับ ผมเห็นพวกคุณมักจะมีนู่นมีนี่ทำอยู่ตลอดเวลา จนบางครั้งก็อาจจะดูยุ่งกว่าตำรวจอย่างผมซะอีก ผมกลับก่อนดีกว่าครับเจ๊ วันนี้รบกวนเจ๊มาทั้งวันแล้วไปก่อนนะครับเจ๊ เจอกันนะครับทุกคน
วันนี้หมวดบูดูแปลกๆมากนะครับ
อืม แปลกจริงด้วย
นี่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  หนูเลหนูจี หมวดบูนะเขารู้แล้วนะว่าพวกเธอน่ะมีสัมผัสพิเศษสามารถติดต่อกับพวกผีสางนางไม้ได้แล้วล่ะรู้ไหม
ฮะ จะมันเป็นไปได้ยังไงคะเจ๊
เจ๊จะไปรู้นะมาถึงมาถาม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 
ไม่บอกเหรอเจ๊พูดอะไรไปหรือเปล่า
เจ๊ก็บอกไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
แล้วหมวดเขาถามอะไรเจ๊บ้างวะคะ
ถามไอ้เรื่องบ้านอะไรอะมี
เอาไงดีอ่ะ เกิดเรื่องยุ่งอีกแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ แล้วใครนะเอาความลับของพวกเราไปบอกหมวดปูเนี่ย
ใจเย็นๆกันก่อนครับทุกคน ถึงหมวดบูเขาจะรู้เรื่องอ่ะแต่เขาก็ยังไม่มีหลักฐานนะครับ คนที่เป็นตำรวจอ่ะการที่จะเชื่อเรื่องอะไรก็ต้องมีหลักฐานมายืนยัน ดังนั้นถึงตอนนี้หมวดบูเขาจะสงสัยอะไรเขาก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับ
ก็ จริงอย่างที่คุณพอบว่านะคะ
ถ้างั้นช่วงนี้เนี่ย พวกเราก็ระวังเรื่องนี้หน่อยละกันนะ
อืมแล้วไอ้เรื่องเนี้ย เอาไงต่อ
ก็มีแค่นามบัตรร้านดอกไม้ จะไปทำอะไรได้ล่ะคิม
อืมได้สิพี่จี ผมว่าคนที่ร้านเขาต้องรู้จักคุณบีแน่นอน เพราะว่าคุณบีไปซื้อดอกไม้ที่ร้านนั้นทุกเดือน ถ้าเกิดเราลองไปสืบดู เราก็น่าจะได้อะไรดีๆมานะ
ถูกของคิมนะ
อืม
ท็อป คุณอยากจะรู้เรื่องผู้หญิงคนนั้นอยู่ไหม
อยากครับ ผมอยากรู้ว่า เธอเกี่ยวข้องอะไรกับผม แล้วก็เกี่ยวข้องอะไรกับแป้งด้วย
ถ้างั้น พรุ่งนี้เราไปที่ร้านดอกไม้นี้กัน
อืม สวัสดีครับ
อ้าว พวกคุณนั่นเอง
คุณบี
เขาเป็นเจ้าของร้านเหรอ
ฉันเป็นเจ้าของร้านนี้เอง
อืม
อ๋อเหรอ
ร้านที่นี่สวยจังเลยนะคะ
นะ
ขอบคุณ
อืมนึกไม่ถึงเลยนะครับว่าคุณบีจะเป็นเจ้าของที่นี่ด้วย นึกว่าเป็นแค่ลูกค้า
ใช่
พูดเข้าเรื่องเถอะ พวกคุณมาที่นี่ทำไม
เออ
ฉันเป็นคนตรงๆ ไม่อ้อมค้อม ฉันรู้ว่าพวกคุณไม่ได้อยากได้ดอกไม้จริงๆหรอก
เออ พวกเราอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับคุณแป้งอะค่ะ คือเรารู้มาว่า คุณน่ะจะไปเยี่ยมอัฐิของคุณแป้งที่วัดทุกเดือน แสดงว่า คุณต้องเคยสนิทกับคุณแป้งแน่
แป้ง พวกคุณรู้จักกับแป้ง แต่ทำไมฉันถึงไม่รู้จักพวกคุณ
ๆเออคือ
คือ พวกเรารู้จักคุณแป้งค่ะ แต่ว่าคุณแป้งไม่รู้จักพวกเรา
หมายความว่าไงนะ
เออ ยิ่งพูดก็ยิ่งงงเอง
คือเลขคุณจีครับ ลองบอกเขาไปว่าพวกคุณน่ะ เป็นเพื่อนกับคู่หมั้นของแป้งเขา
อ๋อคือพวกเราเป็นเพื่อนกับคู่หมั้นของคุณแป้งค่ะ
คู่หมั้นของแป้ง คนอย่างนั้นเรียกว่าคู่หมั้นไม่ได้หรอก พวกคุณกลับไปซะดีกว่า ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับพวกคุณแล้ว
เดี๋ยวสิครับ ผมว่ามันต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่ๆนะครับ
เข้าใจผิดงั้นเหรอ พวกคุณบอกว่าพวกคุณเป็นเพื่อนของคู่หมั้นของแป้ง
ใช่ครับแต่ทำไมล่ะครับ
ฉันไม่มีอะไรจะพูดถึงคนแบบนั้นและเพื่อนของคนแบบนั้นด้วย จะกลับหรือไม่ก็ตามใจ ฉันขอตัวก่อน
แล้วทำไมจะต้องโกรธขนาดนั้นด้วยเนี่ย หมดกัน
นั่นดิพี่จี หรือว่าคู่มั่นอะไรเนี่ยเขาคงทำอะไรไม่ดีกับเขาไว้แน่ๆ
อืม ไม่รู้สิ
ขอโทษด้วยนะคะที่มารบกวนแต่ยังไงพวกเราก็ยังอยากคุยกับคุณบีอยู่ดีนะคะหวังว่าคงจะได้เจอกัน จากเล
คุณบี ทำไมคุณต้องโกรธผมถึงขนาดนี้ด้วย ผมทำอะไรผิดหรอ
มาแล้วทำไมไม่เข้าไปในงานล่ะ นี่มันงานศพคู่หมั้นของคุณไม่ใช่เหรอ
บี
จะหนีไปไหน
ผมมีธุระที่ต้องไปทำ
สำคัญกว่างานศพคู่หมั้นของคุณงั้นเหรอ
บี คุณไม่รู้หรอกว่าผมรู้สึกยังไง
ไม่รู้ แล้วทำไมคุณไม่พูดมันออกมาล่ะ ฉันจะได้เข้าใจว่าคนที่เป็นคู่หมั้นของเพื่อนฉันทำไมถึงไม่เข้าไปงานของเขา ไอ้คนเฮงซวย
ผมขอโทษ